ราศีตุล ราศีพิจิก ราศีธนู พระเกตุย้ายเข้าราศีเมษส่งอิทธิพลอย่างไร เชิญรับฟังได้ในคลิปนี้นะครับ ผมอธิบายแบบสั้นๆ ให้เข้าใจง่าย ชาวราศีและชาวลัคนาตุลถ้าเป็นคนโสดช่วงนี้มีคนเข้ามา อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งใจร้อนรีบตัดสินใจนะครับ ระวังมาไวไปไว คนมีคู่อยู่แล้วมีโอกาสของการใกล้ชิดสนิทสนมทำอะไรร่วมกัน ระวังความลับถูกเปิดเผยนะครับ และมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการไปลงทุนหรือเจอหุ้นส่วนชักชวนไปทำอะไรร่วมกันครับ แนะนำทำบุญร่วมกับคู่ครองคนรักและหุ้นส่วนครับ ดวงชะตาเปิด ชาวราศีและชาวลัคนาพิจิก ระวังเจอเรื่องยุ่งยาก ระวังช่วงนี้ก่อให้เกิดศัตรูได้โดยง่ายดายคิดก่อนพูดและลงมือทำช่วงนี้ท่านดูมั่นใจนะครับ อาจจะ มีการวางแผนเรื่องการเปลี่ยนงานย้ายงานและการเดินทางก็ค่อยๆคิดนะครับ ระวังคำพูดแนะการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิแผ่เมตตาอุทิศกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรให้ศัตรูแพ้ภัยหรือกลับใจมาเป็นมิตร ชาวราศีและชาวลัคนาธนูโดดเด่นในเรื่องของบุตรหลานบริวารที่ดี ได้บริวารเก่ง ได้บริวารถูกใจ ได้บริวารใหม่ที่ดีครับ ชาวธนูโดดเด่นในเรื่องของการลงทุนการเสี่ยงโชค เจอช่องทางอะไรใหม่ๆ แนะทำบุญเกี่ยวกับเด็กกำพร้านะครับ แล้วท่านจะมีโชคลาภชอบใจคำทำนาย พิมพ์สาธุรับคำพยากรณ์ขอให้โชคดีร่ำรวยมั่งคั่งครับ